สวัสดีครับผมสปอยโคตรตึงวันนี้มาสปอยซีรีส์ Moving ในตอนที่ สิบสองสำหรับซีรีส์ตอนแรกสามารถกดเข้าไปดูย้อนหลังได้ในช่องเลยเอาล่ะเราไปฟังกันเลยครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ณ ประเทศรัสเซียบนยอดตึกจูวอนและคิมดูชิกได้มาทำภารกิจเอารหัสบางอย่างจูวอนก็บ่นอิจฉารุ่นพี่คิมที่ได้เห็นวิวสวยๆจากบนฟ้าคิมดูชิกเลยพาบินไปด้วยทำเอาจูวอนแหกปากทั้งทางเพราะกลัวเมื่อถึงจุดหมายก็ตกลงกันว่าให้จูวอนไปลุยภาคพื้นส่วนตัวดูชิกจะสนับสนุนทางอากาศพูดจบดูชิกก็ได้ปล่อยให้จูวอนตกลงไปมงโลกในทันทีที่ภาคพื้นตอนนี้ด็อกเตอร์คังกำลังโดนกดดันให้ส่งรหัสผ่านอยู่และถ้านับถึงสามยังไม่ให้จะโดนฆ่าแต่แล้วพอนับถึงสามจูวอนก็ได้ตกลงมาทับชายที่จะยิงนั้นจูวอนผู้น่าสงสารโดนโยนลงมายังไม่พอเมื่อถึงพื้นยังโดนกลุ่มมาเฟียและกลุ่มทหารเกาหลีเหนือยิงใส่ไม่ยั้งดูชิกได้ตามมาสมทบบินโฉบยิงจากอากาศจูวอนที่ฟื้นตัวแล้วก็ลุกขึ้นมาซัดต่อในทันทีพวกเขาทั้งสองจัดการกลุ่มทหารเกาหลีเหนือและมาเฟียลงได้อย่างง่ายดายด็อกเตอร์ได้ออกมาจากที่ซ่อนและกำลังจะวิ่งหนีแต่หัวหน้ากลุ่มมาเฟียที่ยังพอมีแรงได้ลุกมาจะยิงด็อกเตอร์ทิ้งดูชิกได้สั่งจูวอนว่าทำเหมือนแบบที่เคยพอได้ยินคำสั่งนี้ก็รีบเอาตัวไปบังกระสุนให้ด็อกเตอร์ทันทีและจัดการหัวหน้ามาเฟียลงได้อย่างง่ายดายเมื่อเสร็จงานดูชิกก็ได้ลงมาหาด็อกเตอร์และบอกว่าพวกเขาได้พาครอบครัวลงไปอยู่เกาหลีใต้อย่างปลอดภัยแล้วและเชิญคุณไปกับเราด้วยขากลับจูวอนก็เข้ามาหาดูชิกและบอกว่าแบกเราสองคนกลับไปด้วยคงเหนื่อยสู้ๆนะรุ่นพี่แต่ดูชิกก็บอกว่าสองคนไม่ไหวหรอกหนักเกินไปและพาด็อกเตอร์บินกลับไปคนเดียวทิ้งให้ดูชิกจอมหลงทางหาทางกลับโซลเองและในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ที่ฮ่องกงหลังปฏิบัติภารกิจเสร็จก็ได้มานั่งกินเกี๊ยวด้วยกันแต่ดูชิกเห็นว่าจูวอนหยิบกระสุนออกทีละเม็ดมันช้าเลยให้ยืมมีดพกของดูต่างหน้าของพ่อต้นเพื่อแงะออกไวๆจะได้ไม่เป็นแผลเป็นตอนที่แผลปิดจูวอนก็บอกว่าของสำคัญแบบนี้ให้คนอื่นยืมมั่วๆได้ยังไงดูชิกก็เลยตอบว่านายไม่ใช่คนอื่นพวกเขาทั้งคู่หลังจากทำภารกิจด้วยกันมานานก็ได้เริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นเรื่อยๆกลับมาณปัจจุบันรองผอ.มินได้เรียกมินฮยอนไปพบและมอบภารกิจใหม่ให้เธอซึ่งก็คือเมื่อดูชิกกลับมาเธอจะต้องจับดูชิกแบบเป็นๆให้ได้เพื่อพ่อของเธอซึ่งคิมดูชิกนั้นก็ได้กลับมาจากเกาหลีเหนือแล้วก็ได้มาเจอเธอจริงๆแต่ในระหว่างที่กอดกันมินฮยอนก็ได้แอบฉกปืนของคิมดูชิกมาเมื่อพวกทหารมาจับกุมดูชิกก็ขัดขืนและจับทหารเป็นตัวประกันแต่พอจะเอาปืนพกของตัวเองออกมากลับหายไปเสียแล้วและมินฮยอนก็ได้ยกปืนนั้นขึ้นมาเล็งไปที่คิมดูชิกแทนซึ่งนั้นก็ทำให้คิมดูชิกนั้นดูใจสลายและยอมมอบตัวเขาได้ถูกพาไปพบรองผอ.มินจูวอนที่กระวนกระวายที่รุ่นพี่ตัวเองโดนคุมตัวก็จะไปด้วยแต่ดูชิกก็บอกว่าไม่เป็นไรนายทำแบบที่เคยก็พอเมื่อขึ้นมาถึงรองผอ.มินก็ถามว่าทำไมหายตัวไปเฉยๆทำไมไม่รายงานตนและให้รายงานเรื่องที่เกิดขึ้นที่เกาหลีเหนือมาว่าสำเร็จหรือล้มเหลวดูชิกก็เลยตอบกลับมาว่าถ้าอยากให้เขารายงานเขาจะส่งคำรายงานไปที่ทำเนียบรัฐบาลเอาไหมเขาเดาว่าคำสั่งนี้รัฐบาลคงไม่รู้เรื่องสินะทำเอารองผอ.มินหัวเสียและบอกว่าแกเป็นคนขององค์กรนี้นะที่จะหักหลังเหรอดูชิกก็ได้เรียกชื่อจริงของรองผอ.มินแบบห้วนๆเป็นครั้งแรกว่ามินยงจุนทำเอารองผอ.มินเงียบและพูดต่อว่าเขาต่างหากล่ะที่ถูกหักหลังจากมินฮยอนและต่อไปตัวเขาจะมีชีวิตในแบบของตัวเองเขาจะอยู่รอดและให้ทั้งเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ไล่ล่าเขาพูดจบก็พุ่งไปจัดการหน่วยคุ้มครองในห้องทิ้งทั้งหมดแล้วก็จับตัวรองผอ.มินเป็นตัวประกันทุกคนได้ยินเสียงปืนก็แตกตื่นกันไปหมดดูชิกได้พารองผอ.มินบินขึ้นไปบนฟ้าตัวอีมิฮยอนที่ได้เห็นก็เข้าใจได้ทันทีว่าทำไมคิมดูชิกทำแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดดูชิกหายตัวไปเฉยๆตัวของอีมิฮยอนนั้นจะโดนตามสืบจะโดนคนคอยติดตามชีวิตตลอดไป เพื่อคิมดูชิกจะกลับมานั่นเองแต่ถ้าทำแบบนี้แสดงเป็นว่าพวกเขานั้นหักหลังกันและเกลียดกันตัวอีมิฮยอนนั้นจะได้เป็นอิสระคิมดูชิกได้ตะโกนชื่ออีมิฮยอนจากบนฟ้าและนึกถึงภาพในอดีตที่พวกเขาสองคนเคยมีความสุขด้วยกันไปด้วยและได้กลั้นใจยิงใส่วิเธอหนึ่งนัดแต่จูวอนก็นึกได้ทันทีว่าที่รุ่นพี่บอกก่อนขึ้นลิฟต์ไปว่าให้ตนทำแบบที่เคยคือสิ่งนี้และได้เอาแขนมารับกระสุนนั้นไว้แทนเมื่อได้เห็นแบบนั้นดูชิกก็ได้พารองผอ.มินบินหายไปและภาพก็ได้ตัดกลับมาในตอนที่ดูชิกมากอดอีมิฮยอนที่ริมระเบียงก่อนจะโดนจับดูชิกได้กระซิบอีมิฮยอนว่าเขารู้เรื่องทุกอย่างแล้วและขอให้เธอเอาปืนเขาไปและเอามีดพกไปให้จูวอนหลังจากนั้นไม่นานรองผอ.มินได้ถูกพบตัวใกล้ๆทำเนียบและเหตุการณ์นี้ไม่สามารถอธิบายให้ทำเนียบฟังได้รองผอ.มินเลยถูกลดตำแหน่งลงและอำนาจค้ำฟ้าของสำนักวางแผนความมั่นคงก็ค่อยๆถูกลดลงไปเรื่อยๆตามมาวันเวลาได้ผ่านไปจนพ่อของอีมิฮยอนเสียเธอได้เหลือตัวคนเดียวสำนักงานวางแผนความมั่นคงก็เปลี่ยนชื่อกลายเป็นสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติเธอเลยได้ย้ายไปทำงานสำนักงานอื่นแทนวันเวลาผ่านมานานแต่ตัวของคิมดูชิกก็ไม่เคยกลับมาหาเธออีกเลยนับจากเหตุการณ์ในวันนั้นและในวันที่หิมะตกดูชิกได้มาหาอีมิฮยอนที่กำลังเดินกลับบ้านและเขาได้พาเธอบินไปดูโลกที่เป็นสีขาวเพราะหิมะหลังจากวันนั้นเขาทั้งสองก็ได้ใช้ชีวิตแบบคนปกติด้วยกันจนมีลูกออกมาที่ชื่อคิมบงซอกนั่นเองพวกเขาได้ทำไร่ปลูกผลไม้ในการเลี้ยงชีพและแล้วในวันหนึ่งบงซอกได้ลอยตัวขึ้นมาจากที่นอนนั่นก็ทำให้พวกเขาทั้งคู่รู้ได้ทันทีว่าบงซอกนั้นได้สืบทอดพลังมาจากพวกเขาด้วยและเริ่มขึงตะข่ายรอบๆบ้านกันบงซอกลอยหายไปเวลาได้ผ่านไปหลายปีณสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติรองผอ.มินได้เดินเข้าไปและตั้งป้ายว่าสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติและได้ออกคำสั่งเรียกทุกคนมาพบยกเว้นจูวอนพร้อมบอกว่าเราจะเริ่มต้นกันไหมแต่กลับมาที่หนูน้อยบงซอกได้วิ่งไล่จับผีเสื้อที่หลงเข้ามาในบ้านจนตัวเองนั้นออกนอกบ้านไปเมื่อแม่ที่ไปสวนกลับมาไม่เจอลูกก็ตกใจพ่อเลยรีบบินไปตามหาก็ได้พบว่าบงซอกลอยอยู่บนฟ้าแล้วกำลังร้องไห้ก็ได้รีบเข้าไปหาและปลอบใจเช้าวันรุ่งขึ้นก็มีคนมาขอซื้อแอปเปิลที่พวกเขาปลูกดูชิกก็เลยแบ่งขายให้ไปแต่คนที่มาซื้อนั้นก็คือหัวหน้าแผนกโจลูกน้องของรองผอ.มินนั่นเองและในคืนนั้นเองก็มีหน่วยจู่โจมมาบุกบ้านพวกเขาในทันทีอีมิฮยอนที่หูดีก็ได้ยินเสียงก่อนและบอกดูชิกว่ามีสามสิบกว่าคนกำลังมาพวกเราโดนล้อมดูชิกได้ให้อีมิฮยอนพาบงซอกหนีไปทางด้านหลังเขาจะเบนความสนใจในด้านหน้าให้และบอกว่าห้ามให้พวกมันรู้เด็ดขาดว่าลูกของเราบงซอกนั้นมีพลังในกลุ่มที่มาบุกล้อมนั้นมีสามคนที่มีพลังด้วยซึ่งสามคนนี้คือคนที่โดนเก็บโดยแฟรงค์ในตอนต้นเรื่องนั่นเองมีมนุษย์จอมพลังมนุษย์ไฟฟ้าและหญิงที่มองทะลุได้ดูชิกจับทหารคนหนึ่งมาเป็นโล่และเริ่มบวกใส่ในทันทีและบินล่อให้ตามเขาเข้าไปในสวนแต่บินไปได้ไม่ไกลหญิงที่มองทะลุได้ยิงปืนสไนใส่ดูชิกอย่างแม่นยำจนตกลงมาตามมาด้วยชายจอมพลังมาจับดูชิกทุ่มลงกับพื้นไม่ให้บินหนีและมนุษย์ไฟฟ้าก็เข้ามารัดตัวไว้และช็อตดูชิกได้ทันทีทำให้ดูชิกนั้นตอนนี้โดนจับได้ในที่สุดหน่วยจู่โจมอีกกลุ่มได้บุกเข้ามาในบ้านเพื่อจับตัวอีมิฮยอนและลูกแต่อีมิฮยอนก็แอบใต้เงามืดตรงหลังคาบ้านอย่างเนียนและเมื่อจับตัวดูชิกได้ก็ได้เรียกทุกคนกลับไปรวมตัวทำให้แม่และลูกรอดตัวไป เมื่อเห็นว่าลูกและเมียหนีไปได้แล้วดูชิก็เลิกขัดขืนและยอมมอบตัวแต่โดยดีแม่และบงซอกน้อยได้เล่ร่อนไปหาที่อยู่ใหม่แต่นั้นก็ไม่พ้นสายตาของหัวหน้าแผนกโจที่ได้ติดตามดูชีวิตของแม่ลูกทั้งสองนับตั้งแต่ตอนนั้นและเรื่องราวของ อี พี ที่สองนี้ก็ได้จบลงเอาละสิครับผมชีวิตเกิดพลิกผันนะฮะตอนที่หัวหน้าครอบครัวโดนจับไปแล้วนะครับผมจะเป็นยังไงต่อไปรอติดตามรับชมได้ใน อี พี ที่สิบสามกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเจอผมในใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม